สวัสดีครับผม My dontmild นะครับผมก็วันนี้เป็นวันสำคัญวันหนึ่งในชีวิตนะครับก็คือ วันนี้เนี่ยผมจะ เดินทางไปรับรถ Benz คันแรกในชีวิตนะครับก็ในชีวิตไม่เคยมี Benz มาก่อนเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือผมไม่ได้บอก คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับว่า จะ ไป รับรถ Benz นะครับก็ เดี๋ยวให้คุณแม่ พาไปขึ้นแท็กซี่ ที่หน้าหมู่บ้านนะครับผมก็ รอติดตามกันดูครับว่าจะเป็นรถ รุ่นไหนอะไรยังไงแล้วก็คุณพ่อคุณแม่จะรู้สึกยังไงนะครับก็ลองติดตามชมกันดูครับผม เดี๋ยวตอนนี้รอคุณแม่แต่งตัวเสร็จก่อนนะครับ ไม่รู้เสร็จหรือยัง แม่เสร็จยัง เดี๋ยวรอติดตามชมกันดูครับ อันนี้ก็เป็น รถคันแรกในชีวิตของผมนะครับที่ผม ตั้งแต่จบมหาลัยมานะครับก็คือ Chevrolet Sonic นะครับ ก็ได้เวลาอำลาแล้วนะครับก็ สิบปีแล้วเนาะที่อยู่กับน้องโซนิกมานะครับตั้งแต่เรียนจบทำงาน จะไปหัดทำแม่สวัสดีครับอ่ะตอนนี้ก็มาถึงหน้าหมู่บ้านแล้วนะครับ ก็เนี่ยครับ แม่เพิ่งมาส่งเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่เอ่อโชว์รูม Benz นะครับ เพื่อไปรับรถ Benz คันแรกของผมนะครับ ก็เดี๋ยวเป็นยังไงก็ลองติดตามกันดูครับผม ไปแล้วครับ ไปตอนนี้เราก็มาถึงฝั่งตรงข้ามนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถแท็กซี่ไปนะครับ ไปเส้นรามอินทราครับตอนนี้ก็กำลังอยู่บนแท็กซี่นะครับกำลังเดินทางไปรับรถ Benz คันแรกนะครับ ก็ตื่นเต้นเนาะไม่ได้ไม่เคยขับ Benz มาก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูว่ามันจะเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับผมนี่ก็แต่งตัวมานิดนึง แต่งตัวดูดีนิดนึงนะครับ ให้เหมาะกับการรับรถครับผมเดี๋ยวเจอกันครับ
ขับรถขับลาในปีนี้ไม่ค่อยดีนะ
อ๋อ
ก็ระมัดระวังหน่อย
ครับผม
แล้วก็ผมผมก็เริ่มมาอีกวันหนึ่งผมมาผมนอนผมฝัน
ครับ
เหตุนะผมฝันผมฝันว่าผมยูเทิร์นรถตรงนั้นแหละตรงไฟแดงนั่นแหละ
ครับ
มีรถหกล้อคันนึงมาชนรถชนรถผมนี่
อืม
รถนี่ขาดครึ่งเลย
ครับ
แต่วันนั้นผมก็ไม่ไม่ไปขับรถนะผมก็ผมก็ไปทำบุญ
อ๋อ
ไปปล่อยวัดปล่อยปลาไหลปล่อยปลาปล่อยทำสังฆทานทำอะไรหลายๆอย่างนั่นแหละ
ครับ
แล้วอีกวันรุ่งขึ้นผมถึงออกมาขับ
ครับ
ผมจอดติดไฟแดงอยู่ตรงฝั่งฝั่งฝั่งที่จะมาทาง คลองเจ็ด
ครับ
รถสิบล้อคันหนึ่งมาน่ะไม่ได้เบรกเลย
อ้อ
วิ่งชนรถผมเนี่ย
อ้าว ก็ยังโดนอยู่
อ่ากระจกกระจกมันแตกบรรลัยไปปวก กระจกนี่แตกมันมุดเข้าไปใต้ใต้ท้องรถหกล้ออย่างเงี้ย
โอ้โฮ
รถหกล้อรุ่น แบบนี้แหละ ไอ้รถสิบล้อคันมาชนเก่าๆเก่ามากเลยแหละ
อ๋อ เราอยู่หลังรถหกล้อและไอ้คันนั้นมันชนท้าย
อ่า ชนท้ายพุ่งเข้าใต้ท้องหกล้อ
โอ้โฮ
หม้อนมหม้อน้ำแต่แผงแอร์แผงตึงคอมแคมอะไรพังที่หายไปปวกหมดเครื่องมันนอก
เออ ครับ
แต่มันเป็นระบบไฟฟ้าไง
เออ
และถุงลมนิรภัยเนี่ย แอร์แบ็กมันแตกพุ่งออกมา
อืม
พวงมาลัยนี่ก็แตกแอร์แบ็กพุ่งออกมาดันหน้าอกผมไว้
โอ้โฮ
ผมก็ออกจากมาได้มันเป็นระบบไฟฟ้าใช่ไหมล่ะมันล็อก
ครับ
เข็มขัดนิรภัยเนี่ยปลดไม่ได้เลย
ครับ
ล็อกแน่นเปี้ยเลย มีผู้หญิงคนหนึ่ง จะอยู่ ต่อท้ายรถสิบล้อน่ะ ผู้หญิงคนนั้นก็โทรแจ้งตำรวจสนสายไหมน่ะแป๊บเดียวตำรวจไปเลย
เออ
ไอ้สิบล้อมันชนแล้วมัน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 ไม่ได้มาช่วยผมนะ
เออ
มันไปนั่งสูบบุหรี่ข้างฟุตบาท
โอ้โฮ เออ
ตำรวจมาผมจะรู้ว่ามันเมาเหล้ามันลุกขึ้นมันเซ่แต่แต่แต่
อ๋อ <chuckles>
ฝันเป็นจริงเลยเกิดเหตุที่ความฝันน่ะ
ฝันเป็นจริง ตอนแรกผมคิดว่าฝันดีนะเนี่ย <chuckles> ครับ ขอบคุณมากครับลุง ขอให้โชคดีครับ โอ๊ย ตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับ ที่ผมจะมารับรถนะครับ ก็เป็น เต็นท์รถ แพนด้านะครับ อยู่แถวรามอินทรานะครับ ก็มาถึงตรงนี้ทุกคนก็คงรู้แล้วนะครับว่ารถ Benz คันแรกที่ผมจะมาออกเนี่ยครับ ก็เป็นรถ Benz มือสองนะครับ ผมไม่ได้เป็นรถ Benz มือหนึ่งนะครับ แน่นอนเลยสาเหตุแรกนะครับ ที่ทำไมไม่ไปซื้อรถป้ายแดงนะครับ อย่างแรกเลยนะครับที่ ทุกคนน่าจะเข้าใจกันดีก็คือ ตังค์ไม่พอนะครับ นี่แหละเหตุผลนะครับ แล้วก็มันก็มีเหตุผลอะไรอีกมากมายเนาะที่ผมก็ศึกษาก่อนที่ผมจะมาซื้อรถมือสองนะครับ ก็ยังไงคลิปหน้าๆผมอาจจะมาลง detail เนาะตรงนี้ผมก็จะมา รับรถก่อนแล้วกันนะครับ แล้วค่อยว่ากัน ครับก็ ภายในโชว์รูมก็มีรถ หลากหลายยี่ห้อมากมายนะครับ ให้ เราได้มาเลือกสรรเลือกดูนะครับ ก็มา ลองดูกันได้นะครับ ที่นี่ให้บริการดีนะครับ โดยไปถึง พี่คนที่ดูแล ผมตอนที่ผมมาดูรถนะครับ ก็คือพี่ดานะครับ <laughs> สวัสดีครับ นี่คือพี่ดานะครับ ตามชื่อโชว์รูมเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวรอเวลานะครับ ที่ผมจะ ทำเรื่องนู่นนี่นั่น แล้วก็รับรถครับผม ครับตอนนี้ก็ทำ เอ่อเอกสารมอบรถนู่นนี่นั่นอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาที่จะมาดูแล้วนะครับว่า รถที่ผมมาออกนี้เป็น รุ่นอะไรนะครับ ยี่ห้ออะไรอ๋อบอกไปแล้วนี่ว่าเป็น Benz นะครับ ก็เป็นรุ่นอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาชมกันได้เลยนะครับผม ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็อยู่ในรถของผมแล้วนะครับ ก็ คงจะได้เห็นกันแล้วนะครับ ก็คือรถที่ผมออกมาเนี่ยจะเป็นรุ่น จี แอล เอ สองห้าศูนย์ Facelift นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ ผมก็ ตื่นเต้นมากเลยตอนนี้เข้ามาอยู่ในรถแล้ว เอาจริงๆยังไม่ได้ขับออกจากโชว์รูมเลยนะครับ ต้องเรียกว่าโชว์รูมไหม ขับออกจากเต็นท์เนี่ยแหละครับ ยังไม่ได้ขับออกเลยนะครับ ก็คือถ่ายคลิปนู่นนี่นั่นอยู่นะครับ แล้วก็ ไม่กล้าเหยียบไปเลยนะครับ ว่ากลัวมันจะ อืม รถเรานะครับ โห แต่ที่แน่ตอนนี้เหมือนกับต้องเติมน้ำมันแล้วนะครับ เพราะว่าน้ำมันเขาน่าจะไม่เติมมาให้นะครับผม ก็ ตื่นเต้นมากครับ ไม่รู้จะพูดอะไรดีตอนนี้นะครับ ก็เดี๋ยว ขอ ขับออกจาก เอ่อ ที่เต็นท์ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกสักรอบหนึ่ง ตอนนี้ยัง ยังตื่นเต้นอยู่นะครับผม ก็ขับออกมาจากโชว์รูมแล้วนี่ เอ้ย ขับออกมาจากเต็นท์แล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ กำลังลองสมรรถภาพของรถอยู่นะครับ ว่ามันจะขนาดไหน อื้อหือ อืม บอกเลยว่า ยังไม่กล้าเหยียบอะไรมากนะครับ ตื่นเต้นนะครับ ก็เดี๋ยวไปเรื่อยๆ เอาจริงๆตอนนี้ไม่รู้ว่าจะไปไหนเลยด้วยซ้ำนะครับ ก็คือขับออกมาแล้วก็ แบงค์มากเลย ตอนนี้คือ ขับไปเรื่อยเปื่อยเลยนะครับผม ก็ เดี๋ยว ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมก็มานั่งงงอยู่ที่อเมซอนที่ปั๊มนะครับ ว่าแบบตกลงเอ่อ จะไปไหนดีนะครับ กลับบ้านก็ตื่นเต้นเสียวๆไม่รู้ว่าจะไปไหนนะครับ แต่ก็ก็คงกลับบ้านแหละ แต่ถ่ายรถสักนิดสักหน่อยแล้วก็ค่อยไปนะครับผม สรุปตอนนี้ผมก็มาแวะที่ แฟชั่นไอแลนด์นะครับ ก็ กะว่าจะมา ซื้อตัว วางโทรศัพท์ตัวติดโทรศัพท์ ที่กระจกนะครับ เพราะว่า รถคันเก่ามันมันมีแล้วมันสะดวกดีนะครับ ก็จะมาเดินหา ไปเลยนะครับ ก่อนที่จะกลับบ้านนะครับผม ก็ตามนั้นครับผม สวัสดีครับ ผม Mind dontmild นะครับ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนครับผม ช่วยรับได้ไหมถ้าเธอได้ฟัง baby เรื่องที่ที่ฉันพูดไปตั้งแต่วันนี้เรื่องระหว่างเรา อาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เวลาที่เจออะไรเซ็งๆก็เลยอารมณ์ไม่ดีไม่เคยทำให้ใจกังวลกระวายไม่ดีสักอย่าง ก็มีเธอนั้นที่เข้ามาทำให้ใจมันเย็นทุกที แค่เธอยิ้มก็ทำให้ใจฉันละลายก็รู้ไหมเธอ I love your smile มาช่วยหยุดอาการที่ไม่ค่อยมีแรงเวลาที่เจอเรื่องเลวร้ายแค่ยิ้มเยอะๆให้คนที่ใจชอบป่วยรอยยิ้มของเธอช่วยได้ติดใจเหลือเกิน your smile ก็เป็นอะไรที่ไม่เหมือนใคร I love your smile ไม่มีเธอแล้วอ่อนวอนแค่ไหน ไม่ว่าจะทำอย่างไรเธอก็ไม่มีวันย้อนคืน เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมกำลัง เลี้ยวมาถึงบ้านแล้วนะครับ โค้งสุดท้ายแล้วไม่รู้ว่า ตอนนี้ คุณพ่ออยู่หรือเปล่าหรืออยู่แค่คุณแม่นะครับ ถ้าอยู่แค่แม่ก็จะได้ คุยทีละคนนะครับผม หรือว่าอยู่ทั้งคู่นะ อ๋อ อยู่แค่คุณแม่นะครับ ก็เดี๋ยว รับศึกคุณแม่ก่อน แล้วค่อย รอคุณพ่อมา ทีหลังนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับผม ถึงบ้านแล้วนะครับ แม่บอกว่ารถแฟนเหรอนะครับ <laughs> ปลดล็อกไงวะ
โอ้ยเบนซ์เลยเหรอ
สวัสดีครับ คุณแม่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณลูก
แม่ยังไม่รู้นะครับว่า ไป ออกรถ Benz มือสองมา
จริงเหรอ
นะครับ จริง
โอ้
มานั่งหน่อย
โอ้ย
สาจะเดินเข้าไปคุยหน่อยนะครับ นี่ดันเข้ามาในรถเลย
นั่นน่ะเด มีลางสังหรณ์แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยเลยเนี่ย
เป็นไงบ้างครับ
เตรียมขึ้นรถเตรียมจะไปขับรถแล้วเนี่ย
เป็นไงบ้างครับ
โอ้สุดยอด เยี่ยม
ดูนะครับ โชว์แม่ก่อน
โอ้โห
หลังคานะครับ
สุดยอด
นี่
อืม
ไม่บ่นเลยเหรอ
ว้าวเลย
<laughs> ไม่บ่นเลยเหรอ
ไม่บ่นหรอกเพราะรู้ว่าคิดว่าจะคิดจะทำอะไรต้องคิดแล้ว
ไม่บ่น อืม
ให้ร่ำรวยเป็นสิริมงคล
เอาให้แม่อวยพรก่อน
ขอให้อ่า เบนซ์คันนี้แม่ยานางพาให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอ
ประสบความสำเร็จ
ติดกล้องไว้ก่อน ติดกล้องไว้ก่อน
ประสบความสำเร็จทุกสิ่ง ทำกิจการงานใดก็ขอให้สำเร็จรุ่งเรือง ร่ำรวย
อย่าเพิ่งรีบ
เอายังอีกเหรอ
<laughs> อ่ะ
อืม
อวยหน่อย
อ่า ลูกตั้งใจมีรถคันใหม่คันนี้ ก็ขอให้ Benz คันนี้ เป็นยานพาหนะนำสู่ความสำเร็จที่ดี มุ่งหวังสิ่งใดตั้งใจสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จดังตั้งใจนะ มีงานที่มั่นคง เงินทองไหลมาเทมากิจการทุกสิ่งทุกอย่างที่หยิบจับและตั้งใจทำก็ขอให้สำเร็จดังมุ่งหวัง อ่า มีชีวิตที่มีมงคลชีวิตที่ดี มีความเป็นอยู่ที่เจริญรุ่งเรืองตลอดไปครับ
สาธุ
สุขภาพแข็งแรงนะลูกนะครับผ
รักแม่นะคร
มั
บ โอ้ย
รักลูกเช่นกันนะ
ไป พาวนซะหน่อยนะครับ ทดสอบสมรรถภาพของรถ
อ่า
ลืมบอกชื่อนะครับ ชื่อนี่น้องไดมอนด์นะครับ
โอเคเลยดี ตั้งชื่อเขาอะดีโอ้ไดมอนด์
อืม ไดมอนด์
น้องไดมอนด์ดีมากเลย น้องไดมอนด์พาไปสู่ประสบความสำเร็จนะครับ เจริญรุ่งเรืองไปด้วยกัน มีแต่ความมั่นมั่งมั่งคั่ง อ่าสำเร็จมั่งคั่ง
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังชมคนอวดผีทุยไม่ใช่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าบ้านแล้วนะครับ ก็ก่อนหน้านี้เมื่อตอนบ่ายผมก็ให้คุณแม่ดูไปแล้วนะครับ คุณแม่ก็อวยพรไปแล้วทีเนี้ย ผมก็ออกไปทำนู่นนี่นั่นกลับมานะครับ เพื่อรอคุณพ่อกลับบ้าน ตอนนี้คุณพ่อกลับมาที่บ้านแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปบอกคุณพ่อว่าให้มาดูรถให้หน่อย มันแปลกๆนะครับ เพราะคุณพ่อก็ยังไม่รู้เนาะ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันว่าคุณพ่อจะว่ายังไงนะครับ พอเห็นรถคันนี้แล้ว ครับกำลังเดินไปนะครับ ก็จอดไว้ตรงนี้แหละ เข้ามาในบ้านแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเจอคุณพ่อกำลังดูทีวีอยู่นะครับ พ่อดีครับ พ่อไปดูรถให้หน่อยเด็มันแปลกๆ
ว่าไงลูก
รถมันแปลก
แปลกๆคือไง
ๆ มันมีอาการแปลกๆ ลองไปดูหน่อย ไปแล้วครับ มันมีอาการแปลกๆให้พ่อไปดูหน่อยจอดตรงนู้น รถมันมีอาการแปลกๆ
จอด อ้าวไม่จอดเนี่ย
ลองไปดูอ่ะมันมาไม่ไหว
เหมือนเดิมนี่รถไทย
<laughs> รถมันอาการแปลกๆ
เฮ้ย
เป็นไงวะ
เป็นนี่ว่าสองห้าสองสอง รถเราเหรอหรือไง
ใช่ รถใหม่
ไม่
ไปออกมามือสอง
โอ้ มือสอง ใครช่วยดูสภาพรถ
มีเพื่อนช่วยดูอยู่
ช่วยดู
มาก็ศึกษามาระดับหนึ่งแล้ว
อืม
ไปนั่งซะหน่อย
ว่าไหม
<laughs> ไปนั่งซะหน่อย
อ่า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 ลูกให้นั่งก็ต้องนั่งแล้ว
อ่า <laughs> โอ้โห
ก็ต้อง ลองอ้าว
ไม่ว่าสักคำ
จะว่าเรื่องอะไร
ไง
รถกี่ปีเนี่ย
อันนี้รถ สี่ปี
สี่ปี
แต่ว่าก็วิ่งมาเยอะอยู่นะ วิ่งแสนอะ
แสนนะสี่ปีพอรถพอใช้แต่เหมือนเหมือนเบาะมันต่ำนะมันยกได้ไหม
ใช่ เออ ได้ปรับปรับปรับตรง
อ๋อปรับตัวนี้
ใช่โยกขึ้นมันตามรูปเบาะเลย
อืม
โยกขึ้นมันก็จะขึ้น โยกเบาๆนะ
อ่าโยกนะ
<laughs> นี่หลังคาหลังคา โชว์หลังคาก่อน
อ๋อซันรูฟ
เนี่ย
มีซันรูฟมีไง อ๋อ ก็ดีใจกับลูกแหละถ้าลูกทำได้อะ
ครับ
ก็โอเค
ไปอวยพรในบ้าน
อืม
<laughs> แสงไม่มี
อืมรถมา
นะ
อืม
ก็ให้พ่ออวยพรหน่อยครับ
ดีใจนะที่เห็นลูกประสบผลสำเร็จแล้วก็ มีความก้าวหน้าไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงาน แล้วก็สิ่งที่เราตั้งใจมุ่งหวังไว้นะก็เป็นไปตามที่ เราได้ตั้งใจที่จะทำนะดูแลตัวเองได้พ่อแม่ก็ไม่ได้ มีความหนักใจอะไรนะก็ดีใจกับลูก และสิ่งที่ ตั้งหวังไว้ ให้ได้สมดังที่ใจปรารถนา
ครับผม
แล้วก็ให้เจริญก้าวหน้า ทำอะไรก็ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีทุกๆเรื่องทุกๆเรื่องนะลูก
ครับ ครับ ขอบคุณครับ รักพ่อนะครับ
อ่าพ่อลูก รักเราไม่ได้
ครับ เย่
โอเค
<laughs> ก็เรียบร้อยนะครับเพื่อนวันนี้ภารกิจการ ออกรถ Benz คันแรกในชีวิตนะครับ ก็ กลายเป็นว่าพ่อแม่ไม่มีใครว่าผมเลยนะครับ ก็ซาบซึ้งมากๆเลย แต่ละคนก็มีแต่อวยพรดีๆนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ติดตามคลิปถัดๆไปด้วยนะครับ ก็เป็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยนะครับ ที่ตั้งใจที่จะทำขึ้นมานะครับ ก็ยังไม่ดีแน่นอนนะครับ แต่ว่าก็จะพัฒนาให้มันดีขึ้นนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ขอบคุณครับ